บ้า
ใช่ brown brown คือสี
น้ำตาล
เก่ง แล้วเนี่ย
ไว้
white คือสี สีอะไรลูก เนี่ยสีอะไร
มีขาว
สีขาวเก่ง แล้วเนี่ย
ไหนนั่น
เนี่ยสีอะไรลูก
ไป
ใช่ นี่สีอะไรครับ บอกก่อน สีอะไรลูกลิจ้าง สีอะไรครับ อ้าว จ้าง อ้าว เอาเปล่า น้องลิจ้าง
มันเป็นขนาดนี้
ลิจังครับ เร็ว บอกพี่เพนกวินก่อนเร็วครบแล้วไปแล้ว สีอะไรครับ ลิจัง จังบอกมามีหน่อยดิ สีอะไรอ่ะ หนูรู้อ่ะ เมื่อกี้นอนกินนมหนูบอกมีทุกสีเลย สีอะไรครับ
สี
สีอะไรครับ คนเก่ง Good boy สีเขียว เขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
กรีน
green โอ้ถูกต้อง แล้วนี่สีอะไรลูก สีอะไรลูก
สีส้ม
ส้มภาษาอังกฤษว่า
orange
ถูกต้อง อันนี้ล่ะ
สีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
yellow
ถูกต้อง เก่งอ่ะ แล้วนี่สีอะไรลูก สีอะไรลูกเรียจาง ดูนี่ก่อน สี
สีม่วง
ภาษาอังกฤษว่า
โอ้
purple แล้วเนี่ยสีอะไรครับ สีอะไรครับลูกจะหมดละ ลิจ้าง อันนี้สีอะไรครับลูก น้องลิจ้างนี่สีอะไรครับ เหมือนสีเสื้อป๊าป๊าเลย สีอะไรลูก
ชมพู
ชมพูภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
เลยสีบู
ชมพูภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก ลิจาง
สีบู
เออ น้องริวสี blue แล้วชมพูอ่ะ สีเสื้อป๊าป๊า สี
พิง
pink ถูกต้อง แล้วเนี่ย
งู
สีอะไรริวจ้าง จะหมดแล้ว นี่สีอะไร นี่สีอะไร
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไร สีแดงภาษาอังกฤษว่า
yellow
สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
yellow
red ลูก red
เรด
แล้วนี่สีอะไร
สีเนี่ยสีเสื้อ
สีอะไรลูก
สีบู
สี blue ภาษาไทยคือสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีฟ้าลูก อันนี้สีอะไร สุดท้ายละ
last one.
สีดำ
สีดำภาษาอังกฤษว่าอะไร อะไรลูก ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
แดง
black โอเค ถูกต้องไหม
ชู
ถูกต้องเหรอ?